คนนิสัยไม่ดี
เอาแล้ว
ทำไม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ดาวทำไงมีหมาหมุนมาหมาหมุนหมาหมุนมาแล้วไอ้ดาวหมาหมุน
หยุด หยุด หยุดนะ
อันนี้เขาไม่เล่นลิเกหรือเขาไม่เล่นสวนสนุกกันเนี่ย
ดี มึงปล้นไม่ต้องฆ่าใครเขาหรอกเดี๋ยวเป็นบาปแต่คนอื่นเนี่ยอาจจะฆ่าลูกมึงตายหาได้สอนดีนะไป หมดหน้าที่มึงแล้ว
ระวังตัวนะลูก
ครับแม่
แม่จะรอนะแม่
เฮ้ย ไอเด็ก มึงลองคิดดูนะ ถ้าวันนี้แม่มึงไม่ออก มึงไม่ยอมออกมา แม่มึงต้องตาย มึงคิดว่ามันคุ้มแล้วเหรอ
จำไว้นะ พี่ไปปล้นครั้งนี้ พี่ทำเพราะแม่ของเรา
ไป
แกจะทำแบบนี้นะหัวแกจะลอยตะบาเอาแกไม่เข้าใจหรือไงกันแล้วดูสิโอ้โหแต่งตัวแต่งผ้าอะไรเด็กไปผ้าป่าลอยฟ้าไปเลยนี่แกเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกนี่เป็นคนไม่ดีคนนิสัยไม่ดีคนเลวจริงเลยแกทำแบบนี้แกบอกฉันแบบนี้นะแกจะมาอนาจารฉันอย่างนั้นเหรอแกจะมาผู้หญิงผู้ยามฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เธอระวังตัวให้ดีฉันมีชื่อว่าเสือดาวฉันเป็นลูกของคุณโจรเสือดาวที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้สร้อยเส้นนี้ดูท่าแล้วจะมีราคาไม่น้อยจะเอาฉันได้สร้อยเส้นนี้ไปเนี่ยรับรองว่าลูกน้อยและซ่องโจรของฉันจะต้องสุขสบายไปอีกนานและที่สำคัญนะฉันเป็นโจรฉันจับเธอมาเธอเป็นใครเป็นราชธิดาเหรอไม่มีผลอะไรกับฉันอยู่แล้วเพราะฉันไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นเลยเธอเป็นราชธิดาจะพูดจาอะไรระวังปากให้ดีเถอะอย่าพูดจาไม่เข้าหูฉันถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันสามารถปาดคอเธอได้เลยก็
ช่า
ปาดคอมัน
ทำอะไร ฮะปาดคอฉันเหรอเธอจะทำอะไรก็ทำ
ใช่ ทำไม
ฉันไม่เป็นไรอยู่แล้วฉันไม่สะทกสะท้านอะไรอยู่แล้ว
มันเป็นงั้นเหรอ
จะทำอะไรฮะ
ช่า
ทำไม ตัดแขนเหรอตัดแขนแล้วไงอ่ะเดี๋ยวศอกเลยเดี๋ยวศอกเลย
ใช่
ทำไม ทำอะไรอีกอ่ะเอาสิเอาสิ
เกี่ยวอะไรกับเธอล่ะฮะ ไม่เถียงเขาไปล่ะ
ฉันไม่ตายหรอก
ทำไม
ถ้าฉันตายแล้วเรื่องจะไปต่อไง
แล้วเป็นอะไรเนี่ยจะจับมันทำไมฮะ
อะไร
จะมาตีปาก
ไม่พูดหุบปาก ไม่ต้องร้อง แล้วใครเขาฉุดมึงมาเนี่ย
เอาไม่ได้ฉุดเหรอ
กูไม่ได้ดึงใครมามึงวิ่งตามกูมาเอง
เอาเหรอ
เออ
เขากลัวนั่งเก้ออยู่คนเดียวดิ
ทำไม กูนี้ไม่มีใครเขาเลือกแล้วไงป้า
มี
ใคร
พ่อมึงไง แกบอกกับฉัน ว่าแกเป็นโจรงั้นเหรอฮะ
ก็ใช่ไง
นี่แกต้องการอะไรจากฉันเหรอฮะ
ฉันนี่แหละเป็นโจร ฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
อย่านะ ฉันไม่ให้หรอก บ้าหรือไงกัน
เธอบอกว่าเธอไม่ให้ฉัน
ก็ใช่นะสิ
ถึงเธอไม่ให้ฉัน ฉันก็จะเอาสร้อยเส้นนี้มาให้ได้
ถอดมา
นี่สกปรกจริงเลยออกไป
ทำไมจับ แตะตัวไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยไงฮะ ฮะแตะไม่ได้เลยเหรอ อย่าจับ
เอ้ย เฮ้ยกูว่าปล่อยเพลินนางเอกปัญญาอ่อนว่ะ ปล่อยเพลินสงสาร
ไปจำใคร
อะไร
ฝากด้วยทีนึง
ไม่ต้องพูดเจ๊
อี
และที่สำคัญนะนอกจากสร้อยเส้นนี้ที่ฉันอยากจะได้ และดูรูปร่างหน้าตาเธอ ก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรเนี่ย
แล้วทำไมรูปร่างเธอช่างเลวร้ายขนาดนี้
แหมเดี๋ยวกูถีบไปนู่นเลย
อากาศร้อน
อ๋อ
เออ
ใกล้จะบูดแล้ว
มันก็ต้องเหลวกันมาก
พอสว่าง โอ้โห
ใช่นะสิ ว้าย นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะแกรู้ว่าไม่ใช่ไม่ดีทำแบบนี้ฉันเดี๋ยวนี้
เอาวะ
อี อะไรเหลว
เหงื่อ
ๆบอก
โอ๊ย
บ้องหู
โอ๊ย
บ้องหูหูวิ่งเลย
โอ๊ย ตบบ้องหูเหรอ
นี่พอได้แล้ว ตัดการหายใจ คนนิสัยไม่ดี
เอาแล้ว
ทำไม เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ดาวทำไงมีหมาหมุนไหมหมาหมุนหมาหมุนมาแล้วไอ้ดาวหมาหมุน
หยุดหยุด หยุดนะ
อันนี้เขาไม่เล่นลิเกหรือเขามาเล่นสวนสนุกกันเนี่ย
เออ แล้วเขาเล่นอะไรอันนี้อะไรอะไวกิ้งเหรอ
เฮ้ย มึงเห็นไหมเนี่ยไอ้ดับ
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
เห็นไหม
เป็นไงวะ
เนี่ยพรหมจารีกูหมดแล้ว
ไอ้
อันนี้ต้องพูด
เขาต้องให้ผู้หญิงพูดนู่น
หิวอะขอบคุณ
กลับกันหมดแล้วเหรอ
ยัง
ทางโน้นนะ
เขาดูอยู่นู่น
อ๋อ
หันไปข้างหลัง
พี่กลัวจริงหรือเปล่าเนี่ยมาหอมแก้มเลยฉันเนี่ยฮะ
อ๋อ กลัวจริงนะสิ ทำอะไรนะฮะโอ้ย
สภาพ
ก็เธอไง เริ่มก่อน ให้คนเขาได้ดูอะไรดีๆบ้าง
นี่แหละ ไม่ต้องสวยมากหรอกกำลังดี
นี่เหรอลิเกมาตรฐาน
สรุปกลัวฉันจริงไหมเนี่ย
ก็จริงนะสิ
จริงใจไม่ไกลกา เอยพูดมาจากใจ พี่รัก จึงบอกไม่มีหวานนอกคมใน ไม่เคยรักเล่นเหมือนเช่นใครๆน้องจงรับไว้อย่าได้ตัดรอน
จริงใจไม่ไกลกาเอิงเอย เพียแง่งอน
ติดแน่นอน
โสดสิ่งจริงใจ ไม่เคยรักใคร มาก่อนที่มีลวดลายนิสัยกะล่อน
โอ๊ย หยิกทำไมล่ะ
ที่พี่มองคงไว้อ้อนผู้หญิง
เจ้าอย่ากลัวว่าพี่จะมัวหรือเมา แล้วอย่าไม่เอา ไม่เอาจริงๆ
ตัวน้องรับรองว่าพูดจริง
มองกันมาก
ด้วยเกียรติของหญิงทุกสิ่งสดใส
จริงใจไม่ไกลกา เอยน้องอย่าผลักใส
ออกไป
ถ้า รักจงตอบ
ไม่
ว่าชอบไม่ชอบ พูดไป
อย่าไปเพื่อมาแล้วอย่ามาเพื่อไป
ฮะ
ถ้าพี่จริงใจ หนูไม่ไก่กา
เธอกลัวที่ฉันเป็นโจรเหรอ
กลัวที่แกเป็นหวัดนี่แหละ
<laughs> เจ้ากลัวเหรอฉันกินยาแล้ว
รักทางพายเมื่อไรนะได้เป็นเบบี ขอกันและกันคิดสิขออ่อน หน่อย โอ้ยทำให้มันดีๆสิ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ได้แล้ว